สวัสดีครับ ชาว P&N Koi ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับคุณพ่อของผมนะครับ จะมาทำการใส่เจ้า P&N Hero นะครับ เนื่องจากครั้งที่แล้วเราได้ทำการใส่เจ้า P&N กูต้าโปรไปแล้ว วันนี้เราจะมาทำการรักษาพวกแผลปลาต่างๆ ในจุดที่เรามองไม่เห็นนะครับ เหมือนเป็นการใส่แบบครอบคลุมนะครับ บางทีปลาจะเป็นแผลอยู่ใต้ท้องนะครับ แผลหลุมแผลเน่า หรือตัวเปื่อยหางแดงตัวแดงนะครับ ใส่ได้หมดเลย เดี๋ยวพ่อผมใส่ไปเลยนะครับ อย่างแก้วนี้นะครับ มีขนาด 30 ซีซีนะครับ อย่างบ่อผมมีขนาด 20 ตัน เราก็ใช้ทั้งหมด 60 ซีซีนะครับ หรือ 3 ซีซีต่อน้ำ 1 ตัน หรือเราใส่ได้ถึง 4 ถึง 5 ซีซีนะครับ ใส่ได้หมดเลย อันนี้ก็เข้าสู่โดสที่ 2 นะครับ นี่เราก็ใส่ไปเลยนะครับ หลังจากครั้งที่แล้วเราใช้เจ้ากูต้าโปรนะครับ ในการรักษาแล้ว อันนี้เรารักษาพวกแผลต่างๆนะครับนี่เพียงเท่านี้เองครับ คุณก็จะสามารถรักษาแผลปลาในจุดซ่อนเร้นที่คุณมองไม่เห็นได้นะครับ ผลิตภัณฑ์ดีขนาดนี้
เยี่ยม
อุดหนุนกันสิครับ
เยี่ยม
นี่ ตอนนี้ใส่ปลาก็ยังดูดีอยู่นะครับ ปลายังดูสดชื่นอยู่นะครับ ไม่จำเป็นต้องปลาป่วยแล้วมาใส่นะครับ นี่ น้ำในบ่อผมยังใสปิ๊งปิ๊งจริงกล่องแก้วอยู่นะครับ นี่ขนาดมืดค่ำนะครับ ขนาดนี้ประมาณ 4 ทุ่มนะครับ นี่ น้ำก็ยังใสอยู่นะครับ น้ำใสไหลเย็นนะครับ เห็นตัวปลาแน่นอนครับ แต่วันนี้เห็นพ่อผมด้วยครับ พร้อมตัวปลา นี่ครับผม